ถ้าพูดถึงคำว่าชัยชนะในประวัติศาสตร์เนี่ย เราวัดกันที่อะไรกันแน่ครับ คือวัดกันที่การยึดดินแดนได้เยอะๆ หรือว่าวัดกันที่แนวคิดที่ยังคงอยู่ แม้ว่าอาณาจักรจะล่มสลายไปแล้ว เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของกษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ถ้าดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะแพ้สงคราม แต่พอมาดูดีๆแล้ว กลับเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในประวัติศาสตร์เลยล่ะครับ โอเค ลองวาร์ปย้อนเวลากลับไปกันนะครับ ปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย ภาพของสุโขทัยที่หลายคนรู้จักในชื่อรุ่งอรุณแห่งความสุขเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นแค่อดีตไปแล้วครับ เพราะว่าเบื้องหลังภาพที่ดูสวยงามรุ่งเรืองน่ะ กลับมีวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อาณาจักรซ่อนตัวอยู่ และกำลังจะปะทุขึ้นมา มันเลยกลายเป็นคำถามใหญ่เลยครับสำหรับผู้นำในยุคนั้นว่า เอ้าแล้วจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อดาบอาวุธที่เคยใช้สร้างชาติมาเนี่ย มันไม่แกร่งพอจะรักษาชาติไว้ได้อีกต่อไปแล้ว แล้วแล้วจะเอาอะไรไปสู้ สถานการณ์ตอนนั้นของสุโขทัยนี้ต้องบอกว่าเข้าตาจนของจริงเลย คือเหมือนติดอยู่ตรงกลางระหว่างค้อนกับทั่งเลยครับ ทางใต้เนี่ยมีอยุธยาที่เพิ่งจะตั้งไข่ แต่โอ้โห โตเร็วมากกำลังขยายอิทธิพลแบบน่ากลัวเลย ส่วนทางเหนือก็มีล้านนาที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว สุโขทัยเลยกลายเป็นเหมือนเอ่อรัฐกันชนที่ถูกบีบจากทั้งสองทาง คือไอ้ภาพจำเก่าๆ ของกษัตริย์นักรบที่เก่งกาจเนี่ย มันกำลังจะใช้ไม่ได้ผลแล้วครับ ยุทธศาสตร์แบบเดิมๆที่เราเรียกกันว่า hard power นะ คือใช้กำลังทหารเข้าว่าเนี่ย มันเคย work มาก่อน แต่พอมาถึงจุดเนี้ยกำลังทหารของสุโขทัยเทียบไม่ได้เลยกับเพื่อนบ้านที่กำลังโตวันโตคืน สู้ไปก็มีแต่แพ้ครับ และตรงนี้แหละครับ ที่ตัวเอกของเรื่องเราปรากฏตัวขึ้นมา พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อพญาลิไทย ท่านเป็นถึงหลานแท้ๆของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเลยนะครับ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้พญาลิไทยไม่ใช่กษัตริย์สายบู๊เหมือนปู่ครับ พระองค์เป็นสายบุญ เป็นกษัตริย์นักปราชญ์แล้วแผนที่พระองค์คิดขึ้นมาเนี่ย มันก็คนละเรื่องกับสงครามเลย แผนของพญาลิไทยเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการปฏิวัติความคิดเรื่องความเป็นกษัตริย์เลยก็ว่าได้ครับ คือท่านเปลี่ยนโมเดลการปกครองไปเลย จากเดิมที่เป็นแบบพ่อขุน คือเหมือนพ่อปกครองลูก อำนาจมาจากการรบเก่ง มีบารมีส่วนตัว เปลี่ยนใหม่ ไปเป็นธรรมราชา คือกษัตริย์ผู้ทรงธรรมที่อำนาจไม่ได้มาจากปลายดาบแล้วนะครับ แต่มาจากบุญบารมีที่สั่งสมมาตามหลักศาสนา พูดง่ายคืออัปเกรดสถานะกษัตริย์ให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ให้ศักดิ์สิทธิ์จนใครก็แตะต้องไม่ได้ เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้คนเชื่อในแนวคิดธรรมราชานี้คำตอบทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในผลงาน masterpiece ของพระองค์เลยครับ หนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า ไตรภูมิพระร่วง ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างอาณาจักรสุโขทัยในเวอร์ชั่นใหม่เลย
มีคนให้ฉายาหนังสือเล่มนี้ไว้เจ๋งมากเลยครับ เขาบอกว่ามันคือรัฐธรรมนูญฉบับศีลธรรมแห่งอาณาจักรทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการวางโครงสร้างใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งการเมืองสังคม โดยเอาหลักธรรมกับเรื่องกฎแห่งกรรมมาเป็นแกนหลัก
ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือไตรภูมิพระร่วงเนี่ยไม่ได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการลอยๆนะครับ แต่เกิดจากการค้นคว้ารวบรวมข้อมูลจากคัมภีร์โบราณกว่า สามสิบ ฉบับ คือมันเป็นการโชว์พาวทางปัญญาเลยนะว่า เฮ้ สุโขทัยไม่ได้มีดีแค่เรื่องรบนะ แต่เราคือศูนย์กลางความรู้ของภูมิภาคนี้เลยต่างหาก
เนื้อหาในหนังสือก็จะแบ่งจักรวาลออกเป็น สาม โลก หรือที่เรียกว่าไตรภูมินั่นแหละครับ ไล่ไปตั้งแต่นรกภพมนุษย์ไปจนถึงสวรรค์ชั้นต่างๆ แต่ไฮไลท์ทางการเมืองมันอยู่ตรงนี้ครับ หนังสือเล่มนี้มันให้คำอธิบายว่า ฐานะของคนเราเนี่ยมันเป็นผลมาจากกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ กษัตริย์ได้เป็นกษัตริย์ก็เพราะมีบุญบารมีเยอะ ส่วนไพร่ทาสก็เพราะมีกรรมเก่า พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ การปกครองของกษัตริย์ก็เลยไม่ใช่การกดขี่ข่มเหงอีกต่อไป แต่มันคือความชอบธรรมตามกฎของจักรวาลเลยทีเดียว
โอเค พอมีพิมพ์เขียวในมือแล้วก็ถึงเวลาลงมือทำจริงแล้วล่ะครับ พญาลิไทยก็เริ่มโปรเจกต์ใหญ่เลย นั่นคือการปฏิรูปศาสนาครั้งมโหฬารเพื่อจะเปลี่ยนสุโขทัยให้กลายเป็นฮับหรือศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในภูมิภาคนี้ให้ได้
ท่านเริ่มยังไง อย่างแรกเลย นิมนต์พระสงฆ์นิกายลังกาวงศ์ซึ่งขึ้นชื่อว่าเคร่งครัดมากๆเข้ามาในอาณาจักร จากนั้นก็ทรงทำในสิ่งที่ไม่มีกษัตริย์ไทยพระองค์ไหนเคยทำมาก่อน คือทรงออกผนวชเองเลยครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นี่คือการรวมอำนาจทั้งทางโลกและทางธรรมเอาไว้ที่คนคนเดียว ยังไม่พอนะครับ ท่านยังใช้ศาสนาเป็นการทูตอีก ส่งพระสงฆ์เก่งๆ ไปเผยแผ่ศาสนาที่ล้านนา ซึ่งเป็นคู่แข่งกันอยู่ด้วยซ้ำสุดยอดไหมล่ะครับ
แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ในขณะที่พญาลิไทยกำลังง่วนอยู่กับการสร้างอาณาจักรแห่งวัฒนธรรม ทางใต้ ภัยคุกคามจากอยุธยาก็ไม่ได้ลดลงเลย แถมยังแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย นี่แหละครับคือบททดสอบของจริง ว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์หรืออำนาจทางวัฒนธรรมที่ท่านสร้างมาเนี่ย มันจะไปสู้กับฮาร์ดพาวเวอร์หรือกำปั้นเหล็กของอยุธยาได้จริงหรือเปล่า เรามาดูไทม์ไลน์กันจะเห็นภาพชัดเลยครับ คือพญาลิไทยครองราชย์ปุ๊บ แค่ สาม ปีเอง อยุธยาก็พังงาดขึ้นมาทางใต้แล้ว จากนั้นท่านก็พยายามสร้างฐานอำนาจทางธรรมของตัวเอง จุดสูงสุดคือตอนที่ผนวชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ แต่ดูเหมือนว่าเวลามันไม่ค่อยท่าครับ เวลาของสุโขทัยในฐานะอาณาจักรอิสระเนี่ยมันเหลือน้อยลงทุกที แล้วสุดท้ายกำแพงวัฒนธรรมก็ต้านทานกองทัพไม่ไหวจริง ๆ
และนี่ก็คือความจริงที่เราต้องยอมรับนะครับว่าถ้ามองในมุมการทหาร กลยุทธ์ของพญาลิไทยก็ถือว่าล้มเหลว คือไม่สามารถรักษาเอกราชของสุโขทัยเอาไว้ได้ สุดท้ายในช่วงปลายรัชสมัยของพระองค์ สุโขทัยก็ต้องยอมตกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาอยู่ดี
แต่ถึงจะแพ้ในเกมการเมืองนะครับ มรดกอีกด้านหนึ่งของท่านกลับรุ่งเรืองแบบสุดๆไปเลย นั่นคือด้านศิลปะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ พระพุทธชินราชที่เราต่างก็ยอมรับกันว่า เป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในประเทศ แต่มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่นะครับ คือนักประวัติศาสตร์เขาก็ยังเถียงกันไม่จบเลยว่า เอ๊ะ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างในสมัยพญาลิไทยจริง ๆ หรือเปล่า คือมันก็มีหลายทฤษฎีนะครับ สายดั้งเดิมก็จะบอกว่า ใช่เลยพญาลิไทยสร้างนี่แหละ อิงตามพงศาวดารเลย แต่สายใหม่ๆ ก็จะบอกว่า เดี๋ยวก่อน ดูจากสไตล์ของซุ้มเรือนแก้วแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นศิลปะอยุธยาตอนปลายมากกว่านะ ก็ว่ากันไปครับ แต่ไม่ว่าจะสร้างยุคไหนเป๊ะๆก็ตามนะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือสไตล์ความงามที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ มันมาจากศิลปะสุโขทัยในยุคพญาลิไทยนี่แหละครับ คือเป็นต้นแบบเลย พอมาถึงตรงนี้เราจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิด ถ้าเรามองแค่แผนที่มองแค่เรื่องดินแดนพญาลิไทยก็อาจจะดูเหมือนเป็นกษัตริย์ที่แพ้ แต่มรดกที่แท้จริงที่พระองค์ทิ้งไว้ให้เนี่ย มันไม่ใช่พื้นที่บนแผนที่ครับ มันคืออุดมการณ์ต่างหาก และนี่คือประโยคที่สรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ สุโขทัยอาจจะแพ้ในสนามรบ แต่กลับเป็นผู้ชนะในสงครามวัฒนธรรม อ้าว ชนะยังไง ก็ลองคิดดูสิครับ ไอเดียเรื่องธรรมราชาที่พญาลิไทยสร้างขึ้นมาเนี่ย ถูกใครเอาไปใช้ต่อรู้ไหมครับ อยุธยา คนที่พิชิตสุโขทัยนั่นแหละครับ เอาไปเป็นรากฐานการปกครองของตัวเองเลย ศิลปะแบบสุโขทัยก็กลายเป็นมาตรฐานทองคำด้านความงามของชาติไปเลย การปฏิรูปศาสนาก็ส่งผลมาถึงทุกวันนี้ มันเหมือนกับว่า ถึงแม้สุโขทัยจะถูกยึดดินแดนไป แต่ความคิดของสุโขทัยกลับเข้าไปยึดสมองของผู้ชนะได้แทน สุดยอดมาก
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามเดิมที่เราเริ่มกันไว้ตอนแรก เพื่อให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า สุดท้ายแล้ว อะไรกันแน่ คือมาตรวัดที่แท้จริงของมรดกที่ยิ่งใหญ่ มันคือดินแดนที่จับต้องได้ ที่อาจจะหายไปตามกาลเวลา หรือมันคือแนวคิดที่มองไม่เห็น แต่กลับส่งต่อและคงอยู่ตลอดไป